สวัสดีค่ะสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะพาทุกท่านมาอยู่ณสำนักงานเทศบาลตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะนะคะทุกท่านอยู่ในโครงการพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัยซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทธนชาติประกันภัยนะคะจำกัดมหาชนร่วมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนแล้วก็ภาคีเครือข่ายการที่จะแก้ไขจุดเสี่ยงการอบรมสัมมนาเชิงวิชาการสำนักงานนี้เองนะคะจะมีทั้งครูผู้ปกครองอสมรวมถึงผู้ใหญ่บ้านเข้ารับการอบรมนะคะได้รับความรู้ซึ่งจะเป็นอย่างไรเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามกันได้ค่ะ
สำหรับงานวันนี้นะครับก็จะมีด้วยกันสองส่วนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของงาน ชุมชนสร้างถนนปลอดภัยนะครับซึ่งหลักการของเราเนี่ยคือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ชุมชนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเรื่องจุดเสี่ยงเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านกายภาพนะครับหรือปัจจัยทางสังคมเนี่ยเราอยากให้ชุมชนเนี่ยให้ความสำคัญทั้งคู่นะครับงานในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับเพื่อทำงานกับคนในชุมชนนะครับให้คนในชุมชนเนี่ยมีโอกาสได้ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันวิเคราะห์นะครับแล้วก็ช่วยหาทางออกนะครับทำให้กระบวนการในการ รับมือกับความเสี่ยงในอนาคตเนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำ อบรมสัมมนาวันนี้เนี่ย ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยจะมีการแชร์สิ่งที่เราได้ไปประสบกันมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาช่วยกันหาทางออกนะครับว่าวันนี้เนี่ยปัญหาไหนเป็นปัญหาสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็คนในชุมชนเองเนี่ยจะมีกติกานะครับในการร่วมมือกันในการรับมือกับปัญหานี้ยังไงนะครับซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าจะมีเรื่องของการจัดตั้งเป็นเรื่องของกติกาหมู่บ้านนะครับมีการกำหนดมาตรการการใช้งานนะครับแล้วก็สามารถทำให้ภาพรวมนะครับของโครงการเรื่องของการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยสามารถเป็นอย่างรูปธรรมมากขึ้นนะครับทั้งกายภาพแล้วก็เรื่องของสังคมด้วยครับผม
ภาพภาพรวมของโครงการที่ทางธนชาติร่วมกับศูนย์ถนนนะฮะโดยทางปภแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ได้เข้ามาจับมือกันนะฮะสนับสนุนการทำงานผ่านชุมชนนะฮะก็คือพูดง่ายคือการสร้างสร้างชุมชนปลอดภัยนะครับให้ชุมชนเขาได้มาร่วมกันวิเคราะห์ความเสี่ยงต่างๆของชุมชนแล้วก็เสนอโครงการเข้ามาเนี่ยจริงๆก็เป็น ต่อเนื่องมาทุกๆปีนะฮะนี่ก็เป็นปีที่สามที่สี่แล้ว ที่พิเศษขึ้นมาคือปีนี้ โจทย์ที่ที่เพิ่มขึ้นกับทางชุมชนเนี่ยจะเป็นโจทย์ทางด้านสังคม ไม่ใช่แค่จุดเสี่ยงละแต่เป็นจุดเสี่ยงเนี่ยมันจะมีมิติทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับศูนย์ถนนด้วยโดยเฉพาะศูนย์ถนนอำเภอ ณวันนี้ที่เรามากันที่ศูนย์ถนนอำเภอเขาพนมกระบี่นะครับในจุดเสี่ยงที่เป็นจุดเสี่ยงจุดเสี่ยงที่โรงเรียนเทศบาลของอำเภอเขาพนมเนี่ยก็ก็น่าสนใจตรงที่ เราเห็นภาพการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเราเห็นภาพ <coughs> ภาพของตัวแทนชุมชน ผู้นำท้องถิ่นชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม เราเราเห็นการที่เขาได้สะท้อนว่าเขาเจอความเสี่ยงอะไรนะฮะแต่ มันก็เป็นโจทย์เดิมว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะฮะไม่เฉพาะที่นี่เป็นเป็นในภาพรวมว่าเราเราเผชิญกับความเสี่ยงไม่ใช่แค่กายภาพแต่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีมิติทางสังคมแฝงมาด้วยเราเราก็ยังพบว่าตัวผู้ปกครองที่มารับส่งเด็กหน้าโรงเรียนก็ยังมี มี พฤติกรรมเสี่ยงในแง่ของการจอดรถหน้าโรงเรียนการขับย้อนศรหรืออาจจะทำให้เด็กข้ามถนนแล้วเกิดความเสี่ยงตรงนี้ <coughs> ถ้าถามว่าเราไปใช้มาตรการไปใช้กายภาพจัดการอย่างเดียวก็คงไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะว่า สิ่งที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดการจัดการอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมเพราะงั้นเวทีวันนี้ก็เป็นอีกอีกนิมิตหมายหนึ่งที่เราชวนให้ผู้ปกครองชวนให้โรงเรียนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้ได้มามีส่วนร่วมออกมาตรการ บทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นในในที่เขาพนมกระบี่เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะส่งผลอย่างน้อยๆสองเรื่องที่สำคัญก็คือส่งผลต่อพื้นที่นะครับแต่ที่สำคัญก็คือส่งผลต่อภาพรวมถ้าศูนย์ถนนในส่วนกลางเนี่ยใช้ บทเรียนที่ทางธนชาติมาสนับสนุนการจัดการ แก้ไขจุดเสี่ยงร่วมกับการจัดการเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงทางสังคม สิบจุดที่ทำในปีนี้แล้วนำไปขยายผลต่อเนี่ยผมคิดว่าบทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญ ที่ทำให้เราเห็นทิศทางการการวิเคราะห์ปัญหาเราเห็นทิศทางในการทำงานร่วมกับศูนย์ถนนทุกอำเภอแล้วก็ต่อไปในทิศทางใหญ่ที่ศูนย์ถนนเราเน้นเรื่องการทำให้เกิดตำบลขับขี่ปลอดภัยเราก็จะสามารถขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้ไปทำให้เกิดการวิเคราะห์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในชุมชนทำให้เกิดการจัดการให้มีเจ้าภาพในการทำงานเรื่องนี้และการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมซึ่งจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับก็ถือว่ามามามาทำกิจกรรมในวันนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งบทเรียนพื้นที่แล้วก็บทบทเรียนในในภาคนโยบายด้วยครับ
ที่มาร่วมกิจกรรมถนนปลอดภัยอะค่ะ คุณแม่ได้รับความรู้เกี่ยวกับการขับขี่รถความปลอดภัยในการใช้ถนนค่ะ แล้วก็ ความระมัดระวังใน ของบุตรหลานในการมาโรงเรียนนะคะครั้งนี้แม่ก็ได้เล็งเห็นและก็เข้าใจอะค่ะ แล้วก็จะนำไปปฏิบัติแล้วก็ ไปบอกทุกๆคนนะคะ
ค่ะซึ่งในในส่วนของโรงเรียนเทศบาลตำบลเขาพนมนะคะจะมีจุดจุดเสี่ยงค่ะในการที่นักเรียนนะคะมีการสัญจรหน้าโรงเรียนอยู่ตลอดตลอดเวลานะคะซึ่งพื้นที่ในส่วนของถนนหน้าโรงเรียนค่ะก็จะเป็นการสัญจรที่ผ่านไปยังอำเภอต่างๆของอำเภอเขาพนมค่ะแล้วก็จะเป็นการสัญจรที่แออัดซึ่งจะมีภาวะเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะค่ะและในปัจจุบันนะคะในทุกๆวันในเวลาที่จะมีผู้ปกครองมารับส่งนักเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะใช้รถจักรยานยนต์ในการรับส่งนักเรียนค่ะในส่วนที่เหลือก็จะเป็นรถยนต์ค่ะแล้วก็รถรับส่งนักเรียนนะคะซึ่งถ้าเกิดวันไหนนะคะเราไม่มีตำรวจจราจรนะคะในการดูแลเวลานักเรียนข้ามถนนเด็กๆก็จะ วิ่งข้ามถนนเองค่ะซึ่งก็นับเป็นจุดเสี่ยงที่ก็จะสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อค่ะทางเทศบาลตำบลเขาพนมนะคะก็จะมีการจัดเจ้าเจ้าหน้าที่ อำนวยความปลอดปลอดภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าอปพรนะคะไปดูแลนักเรียนก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ในระยะหนึ่งค่ะแล้วก็โรงเรียนอยากอยากจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสัญญาณไฟจราจรค่ะเหมือนกับว่าเราจะเห็นว่าพอเป็นสัญญาณไฟคือณวันหนึ่งเราอาจจะไม่ต้องใช้บริการของ ตำรวจจราจรนะคะเราเป็นการลดภาวะของทรัพยากรลงได้เยอะคือมีสัญญาณไฟจราจรแล้วก็เด็กๆสามารถฝึกการใช้สัญญาณไฟจราจรแล้วก็สามารถข้ามถนนได้โดยปลอดภัยค่ะ